ပြောတဲ့စိတ်က
กราบสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนนักรบนักต่อสู้
ပြော ချင် တယ် စိတ်က ရှိနေသေး
เพื่อสหพันธรัฐไทย
ပြောချင်သေးတယ် ဆိုတဲ့ အနေထားက
ทั่วไทย ทั่วโลก
ဘုရားကိုကြည့်ပြီးတော့
ผมสหายหมาน้อยครับ
ပြောချင်တယ် ဆိုတဲ့ စိတ်က
ได้กลับมาพูดมาคุยกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ပြော ချင် တယ်ဆိုတဲ့ စိတ်ကစွမ်း စွမ်းတဲ့
ใน คลิปที่สี่นะครับของ
ဘုရားမရရင်နေပါစေတော့
เอ่อความโคตรรวยของกษัตริย์ที่ไม่พอเพียง
ဘုရား လိုချင် တော့ ဘုရားမရလဲ
นะครับหรือว่ากษัตริย์จอมสร้างภาพ
ကုသိုလ် ရ ရ
ของไทยนะครับนั่นคือราชวงศ์จักรี โดยเฉพาะกษัตริย์
အဲ ကျင့်လို့
ภูมิพล
မရလဲကုသိုလ်တော့ ရမှာပဲ
ลูกเมียของมันแม่ของมันนะครับ
ကိုယ် တော့ပြစ်သွားပါပြီ
เอ่อวันนี้ก่อนที่จะพูดถึง
ဟုတ်တယ် ဒါတော့ဘုန်းကြီးတို့ ဘုန်းကြီးတို့
ความรวยของกษัตริย์นะครับ
ကုသိုလ်လိုချင်လို့ လာတာလားတရားလိုချင်လို့လာ
ก็ พูดถึงเรื่องการเมืองนิดนึงครับที่ผ่านมา
အဲခုနက ဘုန်းကြီးတို့ ပြောတယ်ကုသိုလ်လိုချင် တော့လိုချင်လို့ကြ တော့
อย่าง ที่เรียนให้ทราบว่าวันนี้
တရား ကျင့်တာကောင်းသေးဘူး
กษัตริย์ไทย
တရားကျင့်တယ်ဆိုတာဘာ တရားကျင့်
รัชกาลที่สิบ นั่นก็คือ
ကျင့်ကျင့်နဲ့
ที่เรียกพระบรมนะครับผมไม่ได้เรียกวชิราลงกรณ์ก็ได้
တရား လည်း
นะครับได้โดนสำนักข่าวต่างชาติ
ပြော
ฝรั่ง เอามาลากไส้เอามาประจานในเรื่อง
ကျင့်နိုင်တော့ ခုနက ဒီဒီ တရား
จากการ ใช้ชีวิตเป็นเสเป็นเพลย์บอย
တရားမရတဲ့
ใช้ชีวิตเสเพล
ဒီမှာ တော့
ซึ่งผมได้แชร์ในไทม์ไลน์ลงไปแล้วนะครับ
ဒီလိုပဲ
ก็นั่นแหละคือความจริงที่มันเกิดขึ้น
ကျင့် မြတ်
เมืองไทยพูดไม่ได้ครับแต่ฝรั่งเขาไม่ได้ไว้หน้า
သူကအားပေး
เขาเอามาลากไส้เอามาประจานว่าเงินที่มันผลาญ เงินที่มันใช้จ่ายซื้อคฤหาสน์หรูหราอยู่ที่เยอรมัน นั่นคือเงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของชาวบ้าน
ဒီလို နေနိုင် သွား
ของคนไทยทั้งประเทศนะครับ <coughs> แม้แต่
ခေါ်တာ
การที่นะครับไม่เคยให้ไม่เคยให้เกียรติกับสุภาพสตรีหรือเพศหญิง นะครับ
ဟော
เมียกี่คนกี่คนมันทิ้งหมด
လိုတိုင်းလည်း ကျွန်တော်လည်းကိုယ်လို တိုင်း
จน นะครับมีลูกมีเต้าถึงสิบสามคน
တရား ရ
นะครับนั่นก็คือคนที่เรียกว่ารัชกาลที่สิบ ถึงบอกว่าไอ้คนอย่างนี้แหละครับที่จะนะครับมาเป็นกษัตริย์ นะหรือว่าจะสืบต่ออำนาจจากพ่อมันที่จะให้คนไทยกราบส้นตีนมันได้ครับผมบอกได้เลยครับมีแต่ยกส้นตีนใส่มันเท่านั้นแหละครับ
နာကို
มันถึงจะสม เหมาะสมกับ
ကြိုက်မ ပါ လား
การประพฤติ การปฏิบัติ เลวระยำของกษัตริย์องค์นี้นะครับ วันนี้พูดถึงมาพูดต่อนะครับถึงสำนักงานทรัพย์สิน
ကိုပဲ
นะครับ ส่วนพระมหากษัตริย์ที่
ခုလုံးမလိုက် တဲ့
นะครับในเครือข่ายของภูมิพลครับถึงแม้ว่ามันจะตายไปแล้วแต่ลูกหลานมันยังสืบต่ออยู่
ကိုကလည်းလိုမလိုက်ခဲ့ဘူး
พี่น้องครับ
ကို
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยครับ
ကိုမလိုက်ခဲ့
นอกจากธุรกิจต่างๆที่มันทำแล้ว
ခဏလေး
นะมันเคยใช้ที่ดินบริเวณสวนมิสกวัน แล้วก็ที่ดินบริเวณคุรุสภา
တော့အမှန်တော့
นะประมาณสามสิบห้าไร่ ซึ่งมูลค่าตอนนั้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทปัจจุบันนี้ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้าน แลกหุ้นกับปตท เห็นไหมครับ แลกหุ้นกับปตทของกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นของรัฐเหมือนกัน
နောက်ဆုံးမှ
นะครับ
ကျေးဇူးရှိတယ်
แลกประมาณสามสิบสี่ล้านหุ้น
ကြီးတယ်ဆိုရင်ကဘုရား
หุ้นตอนนั้นราคาสามสิบห้าบาท
ကျေးဇူးတင်ပြီးတော့စောင့်ရှောက်
นะครับสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
စောင့်ရှောက်တာ
แต่อย่างว่าครับปัจจุบันครับมูลค่ามันมากมายมหาศาล นะครับมากมายมหาศาลครับ
ချစ်မယ်ဆိုရင်လည်းတော့ကိုယ်ခန္ဓာကကို
นอกจากนั้นครับ สำนักงานทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์
ဒီကို
ยังได้นำที่ดินบริเวณทุ่งพญาไทครับ
ဆိုတဲ့
ที่ผมบอกว่าจำนวนสี่ร้อยแปดสิบกว่ากับประมาณสี่ร้อยเก้าสิบไร่นะครับ
အကြောင်းမရှိ
มูลค่าเป็นหมื่น
ခန္ဓာလေး
ไปแลกหุ้นกับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
ရှိရင်လည်း
เห็นไหมครับซึ่ง
လောကလေးနည်းနည်းဖြစ်ရင်လည်း
ไม่มีกฎหมายใดที่อนุญาตได้ครับแต่มันทำได้เพราะเป็นของกษัตริย์
ပင်ပန်းတော့တဲ့
ผมมาถึงพูดถึงปตท.กับไทยพาณิชย์ก่อนครับ
တရားကို
ฉะนั้นพูดหลายรอบแล้วว่าขอให้บางอ้อได้แล้วว่าไม่ว่าสลิม นะที่หูหนวกตาบอดไม่ว่ากลุ่มพลังงานต่างๆที่พวกมึงครับยังโง่เง่าเต่าตุ่นอยู่ไปกล่าวหาทักษิณไปกล่าวหาใครก็ตามที่บอกว่าเป็นเจ้าของปตท.วันนี้เจ้าของเจ้าของตัวจริง
သွား ကိုကျိုးစား
ของปตท.หรือว่าปั๊มสามทหารในอดีตนะครับ
နာစရိက
นะปตท.ที่มาจากปั๊มสามทหารนะครับ
ပင်ပန်းနေပင်ပန်းစရိကဖြစ်မယ်ဆင်းရဲ
เจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับ ที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุด ในปตท.ก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของภูมิพล
နော်
ซึ่งมรดกปัจจุบันก็ตกสู่ลูกหลานของมัน
ကိုယ်စကားနာ
นะครับและเจ้าของธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ
ခါတလေ
ก็คือคือกษัตริย์ภูมิพลเหมือนกัน
ကိုယ်စကားနာမထောင်
ฉะนั้นครับ
တိုင်းမလုပ်တာ
ไม่ต้องตอแหลสร้างภาพครับว่าจะบีบยาสีฟัน ว่าจะซ่อมซ่อมรองเท้าเก่าวันนี้ครับมันชัดเจนนะครับว่า
ပြောတာဆိုတာမလုပ်
พวกมันตอแหลสร้างภาพตลอดเวลา
ဘလို့ဖြစ်စေချင်တာကိုဘလို့မဖြစ်လာ
มันเคยมีพรบธนาคารไทย ธนาคารพาณิชย์นะครับ
ပိုင်တယ်ကိုဆိုင်တယ်
ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
တူနေတယ်ဆိုတဲ့
บังคับให้เอกชนถือหุ้นธนาคารไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ตอนนั้นแต่
ကိုလိုမလိုက်ကိုကြိုက်မပါ
แต่อะไรครับแต่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของภูมิพล
ရယူဖို့ကောင်းတယ်
กษัตริย์ตาบอดที่ตายหาไปแล้วนะครับตาบอดข้างเดียว
ပြောဆိုလို့မရ
มีหุ้นในธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
ညတူသွားခြင်း
นะครับตอนนั้นนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จนใช้นอมินีครับมาถือเข้าไปอีกครับจนเป็นเจ้าของโดยปริยายหุ้นใหญ่สุดครับในปัจจุบัน
ကိုပြောစကားနားထောင်
แล้วนักกฎหมายในขณะนั้นครับมีการตีความบอกว่าหุ้นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ของภูมิพลครับ
ကိုနားထောင်တာ
ได้รับการยกเว้นทางด้านกฎหมาย
လိုက်တော့လေသူ့ကြို လိုက်တာပေါ့ဆိုတော့
เช่นเดียวกับหน่วยงานของรัฐครับฉะนั้นเห็นไหมครับ
ချုပ်ပေးလိုက်
คือทุกอย่างไม่ว่าปตท.ถ้ามีไม่ว่ามีหุ้นใหญ่ในปตท.
ပြက် သွားအောင်
นะครับไม่ว่ามีหุ้นใหญ่ในไทยพาณิชย์ สำนักงานทรัพย์สินของกษัตริย์ภูมิพล
ကြိုက်ကိုလည်းမလိုက်
จะได้สิทธิพิเศษนะครับทุกอย่าง
ကိုယ့်အလိုကိုလည်း
และที่สำคัญครับภาษีรายได้ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
လိုက် သွား
ไม่เสียครับ
သူ့ လမ်းကြောင်းပဲသူ့လမ်းကြောင်းလည်းသူ
ไม่เสียครับ
ဖြစ်ပြီး
เอาอย่างเดียวครับไม่เสียให้ใคร
ဒီ ခန္ဓာလေးကဒီ ခန္ဓာ
นะครับ มันเปรียบเทียบกับคนไทยที่หาเช้ากินค่ำ
ဇာတိက
ชาวนาชาวไร่
ဇရာ
มีเท่าไหร่ก็ต้องเจียดเสียภาษีครับ
ဟုတ်တယ်နော်
นะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กษัตริย์ภูมิพลครับที่บอกว่ารักประชาชนรักคนไทย
ခန္ဓာ
รวมทั้งลูกหลานของมันที่สร้างภาพตอแหลตลอดเวลาข่าวสองทุ่มนะครับ
ဘလို့ခန္ဓာဖြစ်ဖြစ်
พวกนี้มันไม่เคยรักคนไทยนะครับ
ဘလို့ခန္ဓာဖြစ်ဖြစ်
มันโกงได้มันโกงครับมันกอบได้มันกอบมันเอาเปรียบได้มันเอาเปรียบ
ကို
ใช้ทั้งพระเดชพระคุณครับในการปล้นชาติปล้นแผ่นดินปล้นทรัพยากร
ဘုန်းကြီးတို့က
ของคนไทย
မသွားနဲ့ဘောဘူးခြင်းကို
มันน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
မလာနဲ့မလာ
คือนอกจากประชาชนของกษัตริย์ภูมิพลครับที่หูหนวกตาบอด
အဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ့်အလို
หลายคน ทั้งร่ำรวยและก็ร่ำรวยครับ
ကိုလိုချင်တာ မအို
ซึ่ง ไม่ว่าใครก็ตาม
မနာခြင်း
เมื่อมีเงินมีทองมากมายมหาศาลขึ้นมานะครับไม่ว่ากลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่ม
တိတိကျကျ
โดยเฉพาะเสี่ยเจริญโดยเฉพาะเสี่ยธานินของ ซี พี ของเบียร์ช้างเบียร์สิงห์
ဆိုလိုက်ရ
ตระกูลดังๆที่ผมเคยเอ่ยมาแล้วครับ
ဘုန်းကြီးတို့လေးပဲ
พวกนี้นะครับ ยังต้องเอาเงินไปถวาย
မတွဲတတ် ဘူးလား
นะครับโดยพระราชกุศลครับ นะฮะ
လေ
เพื่อจะให้กษัตริย์ได้มีเงินใช้จ่ายตลอดเวลา
ဒီကျင်မှုတော့
แล้วอ้างว่า
တော့ဒုက္ခဘယ်လောက်
การที่ถวายพวกเขาได้บุญสูงสุด
ပြောပြီးတော့
นอกจากนั้นครับ รัฐบาลครับ
ရ
ทุกรัฐบาล
အဲ့ဒါကို
ยังมีหน้าที่ครับ
ဘုန်းကြီးတို့လည်း
เอาเงินงบประมาณจากภาษีของประชาชนที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติ
ဆန္ဒကို
นะครับ
လုံးဝ
เอาเงินตรงนี้ครับไปจ่ายนะไปจ่ายค่าเลี้ยงดูกับให้พระราชวงศ์ทุกคนครับของกษัตริย์ภูมิพล
ကိုစိတ်ကြည်နပ်မှုကိုမ
โดยให้เหตุผลบอกว่า กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐ
အမြဲတမ်း နှိပ်စက်
และคนไทยทั้งประเทศมีหน้าที่ จะต้องให้ระบอบกษัตริย์ดำรงอยู่ และเป็นศักดิ์ศรีของชาติ
ကောင်းကျိုးပေး
ไม่ให้น้อยหน้ากษัตริย์องค์ใดในโลก รู้ไหมครับเงินที่มาจากภาษีของพวกเราที่ไปให้กษัตริย์
ခဲ့စရာ
นะครับปีหนึ่งครับเรียกว่ามากมายมหาศาลครับ
သူကနာဆိုတဲ့
ซึ่งมันต่างกันเลยครับกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะบรูไน
နားလေ
บรูไนเขามีแต่เอาเงิน เอาเงินของกษัตริย์ไปให้ประชาชน
ပြင်လိုက်
นะครับทั้งที่เขาร่ำรวยนะครับ
ခံပြီးတော့
และร่ำรวยน้อยน้อยกว่าภูมิพลแต่กษัตริย์บรูไนครับกลับดูแลประชาชนเขาอย่างมี มีความอยู่ดีกินดีทั้งประเทศ แต่คนไทยครับชาวไร่ชาวนาชาวยากจนต่างๆจะต้องเอาเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานครับไปประเคนให้กับภูมิพล
သူတို့ဒုက္ခ
เพื่อใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วอ้างว่าพอเพียง
ပေးရဲ့လား
มันมีงบประมาณตัวเลขนะครับ
လို့ပြော
ที่จัดตั้งมาตลอดเวลาครับทุกรัฐบาลแม้แต่รัฐบาลคสช.พี่น้องรู้ไหมครับว่า
သင်ခန်းစာပေးရမယ်
กระทรวงการคลังของทุกรัฐบาลครับ
တတန်တရား
จะต้องจ่ายค่าบำรุงเลี้ยงดูครับ
ယောဂီတွေကတနိုင်လေးတော့ပြန်ပြီးတော့မသိ
ฟังให้ดีครับ ทุกรัฐบาลครับกระทรวงการคลัง จะต้องจัดงบประมาณเป็นค่าบำรุงเลี้ยงดูพระราชวงศ์
သူကကိုယ့်အကြိုက်ကို
และ ลูกสาวนุวงศ์ครับรวมทั้งกษัตริย์เพิ่มมากขึ้นครับ
စိတ်ကဘုန်းကြီးတို့
ทั้งทั้งที่มันเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก
တော့မှမလိုက်
แต่มันไม่พอครับเงินที่มันมีอยู่ที่มันเก่าโกยมาครับมันไม่เอามาใช้กลับมาเบียดบังเงินจากภาษีเงินอีกส่วนหนึ่งที่จะนำมาพัฒนาประเทศชาติเสือกไปให้กษัตริย์อุบาทนี่ครับมันล้างมันผลาญครับกับรวมกับโคตรเหง้าศักราชของมัน
ပါသူသူ့သဘောတိုင်း
ปีหนึ่งครับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาท
စိတ်တိုင်းမကြောက်
ปีละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทครับ
တစ်မျိုး
ปัจจุบันผมผมว่านะครับมันจะเอาไงก็ได้ครับมันถึงออกกฎหมายต่างๆออกมาครับในเรื่องเงินของมัน ไอ้รัชกาลที่สิบที่มันออกมานะครับคุ้มครองเงินของมัน
နေလို့ထားရင်
พี่น้องครับ นอกจากจะให้เฉพาะแบ่งพวกมันแล้วก็พระบรมสารีวงศ์แล้ว หน่วยงานต่างๆในเครือของกษัตริย์ เงินเงินจากภาษีของราษฎรครับที่จ่ายเข้ามาครับต้องไปเบียดบังไปจ่ายไม่ว่าค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ค่ากะปิปลาร้า ทุกอย่างครับในเครือข่ายของกษัตริย์อีกนะครับนอกจากให้กษัตริย์แล้วต้องจ่ายต่างหากครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งครับหมื่นล้านบาท
ကြိုးစား
ตะกี้สองหมื่นครับค่าใช้จ่ายต่างๆครับในการเดินทางไปไหนมาไหนครับ
လိုက်ပြီးတော့ချော့
ประมาณหมื่นล้าน แล้วยังมีงบของกษัตริย์ครับแฝงอยู่กระทรวงต่างๆอีกเยอะครับ
အရေးကြီးသေး
อีกเยอะมากมายครับ
စိတ်ကအလိုလိုက်လို့ရှိရင်တော့ဘယ်တော့မှကျင့်မကျင့်ပြတော့
อย่างเช่น
နိုင်နေအောင်
เวลานะครับกษัตริย์มันไปไหนมาไหนเนี่ยครับ แม้แต่ไปต้อนรับประมุขระดับประเทศครับ รัฐบาลครับทุกรัฐบาล ต้องมีหน้าที่จัดงบให้ไม่ต่ำกว่าครั้งละห้าร้อยล้านบาท
ဘုရားတို့ကအာထုကံသာသိကံသာ
ในการต้อนรับประมุขต่างประเทศ
လုံနိုင်ဘူးဆိုတာဒီ
แล้วที่สำคัญครับพี่น้องครับ
ကျင့်နိုင်တယ်ဆိုတာလေပါ
แต่ละปีครับ มันมีงบถวายอารักขาความปลอดภัย ที่ ไม่เกี่ยวกับ สองหมื่น ล้านบาทไม่เกี่ยวกับหมื่นล้านบาท นี่ต้องจัดให้กษัตริย์อีกต่างหากอีก งบถวายอารักขานะครับในแต่ละปี ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง สองพัน ล้านบาทครับ
နောက်တစ်ခါလေဒီတိုင်းပဲသူက
พี่น้องครับ นี่คือการล้างผลาญระบอบกษัตริย์ไอ้ตัวเหี้ยไม่กี่ตัวครับ แต่เป็นตัวถ่วงตัวหนักแผ่นดินมากๆที่บอกใครชื่นชมพระบารมีก็ชื่นชมไป แต่นี่ครับตัวเงินต่างๆที่มันใช้ สองหมื่นล้านบาทครับลองหาดูครับมีกี่คน มีไอ้วชิราลงกรณ์มีทอมขาทาง ปัจจุบันมีถั่วปักอ้า มีลูกหลานของมันมีอุบลรัตน์มีซูซี่ รวมแล้วผมบอกให้เยอะครับไม่เกินพันคนครับ แต่ปีหนึ่งครับต้องเกียรติให้พวกมันเอาไปสุรุ่ยสุร่ายครับ สองหมื่นล้านบาท ไม่นับงบที่มันใช้จ่ายจิปาถะในการเดินทางต่างๆอีกหมื่นล้าน และไม่นับไม่นับงบที่มันเวลาแขกบ้านแขกเมืองมานะครับปีละห้าร้อยล้านบาทต้องให้มัน นอกจากนั้นครับงบถวายราคาครับปีหนึ่งครับ สองพัน ล้านบาทที่ต้องให้พวกมันใช้จ่าย
ဆရာသမားတင်ထားရှိတယ်ဆိုတာ
ไม่นับกับทุกสองทุ่มนะครับ ที่เกณฑ์คนเอาเงินไปให้นะครับที่เป็นออกข่าว ที่อ้างว่า
အများဆုံးပါ
โดยพระราชอาศัยหรือว่านะแล้วแต่มันจะใช้นะครับ ไม่นับเท่านั้นครับ คือพวกนี้มันมีแต่เอาอย่างเดียวครับ
ကိုဆုံးမ
มันไปเปิดงานมันไปเปิดป้ายที่ไหนครับอย่าคิดว่าไปฟรีนะครับ
ကိုကိုကိုဆုံးမဘယ်ဟာ
เงินทั้งนั้นครับ นี่คือความไม่พอเพียงของกษัตริย์และเครือข่ายลูกหลานของมัน
များဆုံးမတာလွယ်
ผมจำได้ครับตอนที่ผมเป็น นักศึกษาราม ตอนที่จะมีการรับปริญญา
များကြတော့ဘယ်ဆရာ
ต้องมีค่าใช้จ่ายครับค่าเสื้อครุยค่าดอกไม้ค่าถ่ายรูป
တို့က
นะครับ
ပြောနေတာ
เครือข่ายกษัตริย์จะไปเอาจะไปพระราชทานครับ ผมคนหนึ่งครับผมไม่รับนะฮะพระราชทานปริญญาบัตรครับ ผมบอกผมไม่มีเงิน
တော့ဘုန်းကြီးတို့
นะครับเพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กวัดผมมาให้หลวงพ่อเจิมให้ นะพระราชทานให้ผมยังมีความสุขมากกว่า นี่คือกษัตริย์ที่มันเอาเปรียบเราทุกอย่างทุกวันนี้ครับที่ไป นะฮะพระราชทานปริญญาบัตรตามมหาลัยต่างๆครับมันผูกขาดกันหมดครับ
တန်တန်ဆုံးမ
เงินทั้งนั้นครับและเดินทางแต่ละทีครับตั้งแต่คนดูแลความปลอดภัยตั้งแต่ตำรวจท้องที่
ဝါခံသူလက်နိဗ္ဗာန်
ทุกอย่างครับมีค่าใช้จ่ายหมด นั่นคือครับระบบกษัตริย์ที่มันไปไหนสุรุ่ยสุร่ายนะครับเลอะเทอะเปื้อเปื้อนครับ เกะกะครับ ไปไปไหนที่ครับปิดถนนยาวเหยียด
မဆုံးမ
ฉะนั้นวันนี้ครับ
ဆုံးမပြီးတဲ့
ตัวเลขคร่าวๆที่ผมมาอ่านนี่ครับนี่คือมันรวยอยู่แล้วครับแต่มันยังมาเบียดบังงบประมาณเบียดบังภาษีที่เราแทนที่จะเอาเงินภาษีกลุ่มนี้ เงิน สามสี่ หมื่นล้านนี่ครับไปพัฒนาไปสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาลครับในแต่ละปีครับผมว่าได้ประโยชน์มากมายครับต่อประชาชนคนไทยครับ ประเมินค่าไม่ได้ แต่เงินจำนวนนี้ครับกลับต้องมาให้กับกษัตริย์ รอบราชวงศ์จักรี รวมทั้งลูกหลานของมันครับมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ผลาญแล้วผลาญเล่าครับ ฉะนั้นครับเราจะเอาไว้มาทำไม จะเอามันไว้ทำไมครับ
လူချမ်းသာနတ် ချမ်းသာ
<coughs> มีข้อมูลข้อมูลหนึ่งครับ
ချမ်းသာမျိုးမျိုးကို
กรมราชองครักษ์ครับ
တဲ့ စိတ်ကိုဘာလုပ်မယ်ဆုံးမရ
ที่เขาเรียกว่าเป็นกรมที่ทำหน้าที่ถวายความปลอดภัย
လူရက်
แล้วก็ถวายพระเกียรติ
ဆုံးမ
และปฏิบัติตามพระราชดำ
တိုင်းလူ
ตามใจของมันนะครับผมใช้คำว่ากรมคือทำทำอะไรตามใจของมัน นะครับ
ဆုံးမတော်စိတ်က
กรมนี้ครับรัฐบาลต้องเกียรติให้ครับปีหนึ่งห้าร้อยล้านบาท
ရိုင်းတယ်တော့တရားတရားနဲ့
และงบตำรวจเหมือนกันครับ
တဲ့လူမတိ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ဘုန်းကြီးတို့က
ที่
ပြော
จัดคนดูแลกษัตริย์เวลาไปไหนมาไหนเขาเรียกว่าถวายความปลอดภัย ต้องจัดค่าเบี้ยเลี้ยงครับปีหนึ่งครับประมาณสี่ร้อยล้านบาท
ယောဂီတွေအရိုင်း
กองบัญชาการทหารสูงสุดครับเวลากษัตริย์มันไปแดกไปไหนไปเที่ยวไหนครับไปบ้านนั้นบ้านนี้ครับต้องจ่ายให้ครับ ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง
တဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်တရားနဲ့ပြောမှာ
ร้อยห้าสิบล้าน
ယဉ်ကျေးတဲ့စိတ်ဆိုလို့
งบสำนักราชเลขานายกครับสลับเก็บรถเก็บเครื่องบินของกษัตริย์
ရိုင်းနေလို့ရပါ
ใช้เงินตกปีละสี่ร้อยล้านบาท
အစင်စိုးမြင်းကြိုက်စင်ကြ
ยังมีงบซื้อคอปเตอร์ครับ สำหรับกษัตริย์และโรงจอดอีกครับ
ပြီး
ไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท
တော့
คือเงินพวกนี้ครับไม่มีหลักสิบไม่มีหลักสิบหลักแสนครับเป็นหลักร้อยล้านเท่านั้นครับ
မြင်းကြံနေတဲ့တ
นั่นคือค่าใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายของกษัตริย์
ဤသုံးနန်းသုံး တုံ
เพราะฉะนั้น
ယတနာ
กษัตริย์ไทยครับใช้เงินจากภาษี
သွားတဲ့အခါ
ของคนไทยครับปีหนึ่งครับปีละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับพี่น้องปีละนะครับ
နေတဲ့မြင်းရိုင်းက
นี่เราต้องจัดให้ครับไม่เกี่ยวกับที่มันได้เงินไปไปรับตรงนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวกับคนที่มาถวายไม่เกี่ยวกับเงินที่ได้จากสำนักงานทรัพย์สินที่มันได้กำไรโดยที่ไม่มีแบ่งใครและไม่เสียภาษีนะครับ
ဘုန်းကြီးတို့
เปรียบเทียบกับราชวงศ์อังกฤษครับ
နေတဲ့စိတ်ကလည်း
ควีนอลิซาเบธเขาใช้เงินครับจากภาษีของคนอังกฤษปีละแค่ สองพัน ล้านบาทครับ
ရှိခိုးတိုင်းပူဇော်တိုင်းယနာ
สองพัน ล้านบาทครับ
ဝင်သွားတယ်ဆိုတာဒီ
กษัตริย์ไทยครับใช้เงินสูงกว่าราชวงศ์อังกฤษครับไม่รู้กี่เท่าครับลองหารดูก็แล้วกัน นี่คือความจริงที่เปิดเผยไม่ได้
သွားတာတရားနဲ့
แต่มาน้อยเอามาเปิดเผยครับ
ယဉ်ကျေးတဲ့သူခေါ်ရမှာမနေခြင်း
พอพูดถึงที่มันร่ำรวยอยู่แล้วและมันมาเบียดบังภาษีแล้วครับ ผมจะเอาเรื่องที่มันใช้อยู่ไม่ว่ารถไมบัคนะฮะ หรือว่าเครื่องบินที่มันใช้อยู่ที่อ้างว่าพอเพียงครับมาประจานในตอนต่อไป และทิ้งท้ายครับ
တဏှာက
ผมเห็นอาการเกลี้ยกล่อมของไอ้หมาบ้าไอ้เหี้ยประยุทธ์จันทร์โอชาที่มันสำลอกสำลาบเมื่อวันศุกร์นะที่
ဝေး
นะครับกล่าวหาคนต่างชาติว่าสร้างความแตกแยก ไอ้เหี้ยตัวนี้ครับมันพูดแต่ด่าคนอื่นครับไม่ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองมันนะครับถ้ามันไม่ไม่รัฐประหารครับเมืองไทยมันก้าวหน้าไปกว่านี้ โครงการจำนำข้าว ก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้ครับแต่เพราะพวกมึงสมรู้กันครับ นะฮะสั่งให้กปปสออกมาปิดถนนออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็อ้างรัฐประหารอ้างความวุ่นวาย ที่จริงครับความวุ่นวายต่างๆมันเกิดจากพวกมึงครับเกิดจากที่กษัตริย์สั่งมาครับไม่พอใจยิ่งลักษณ์เกิดจากที่ทหารครับที่ละโมบโทสัน หวังแก่เหตุประโยชน์อำนาจไม่สนใจความทุกข์ชาวบ้าน ฉะนั้นเรื่องต่างๆครับมันมีที่มาที่ไป
ဘဝ
นะครับตอนที่ห้าครับผมจะพูด
ရှိ တယ်လို့ဘုရား
ผมจะพูดนะฮะให้พี่น้องรับทราบต่อไป
မှန်ပါ တယ်
รวมทั้ง
ဘုရား
ความไม่พอเพียงของกษัตริย์ที่มันโคตรรวยอยู่แล้วนะครับที่มาตอแหลสร้างภาพมาประจานลากไส้ต่อไป
ပြောဖို့သလို
นะครับ
ဘဝ
ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้กำลังใจทุกอย่างนะครับไม่ว่าสนับสนุนทั้ง
ဘုရား တရား
การเป็นอยู่สนับสนุนค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็นะครับเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยผมนะครับ
ဘုန်းကြီး တို့ လည်းပဲ မှန်ပါ
วันนี้สหายหมาน้อย ขออนุญาตกราบลาก่อนครับ
အဲ့ကလည်းဒုက္ခနေ ရှိ
<coughs> พบต่อไปครับในคลิปที่ห้านะครับ
ဒုက္ခ ပေး မယ်
ช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับไอบ่อยครับเพราะว่าฝนตกหนักมากๆนะครับ
ပါ
ก็อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติครับนะเป็นเรื่องธรรมดา
ပြီးအောင်
นะหมาน้อยยังแข็งแรงและปลอดภัยดีอยู่ครับวันนี้
ကြတော့
นะครับก็ขอให้พี่น้องสู้ต่อไปพร้อมกันนะครับในนามสู้เพื่อสหพันธรัฐไทย สหายหมาน้อยลาก่อนนะครับสวัสดีครับ